องค์จตุคามรามเทพ เป็นกษัตริย์ในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช มีพระนามเป็นทางการว่า พระเจ้าจันทรภานุ เป็นกษัตริย์พระองค์ที่สองของราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช เชื่อว่ามีพระวรกายเป็นสีเข้ม เป็นกษัตริย์นักรบที่แกร่งกล้า เมื่อสถาปนาอาณาจักรศรีวิชัยได้อย่างมั่นคงแล้ว จึงได้สมญานามว่า ราชันดำแห่งทะเลใต้ หรือมีอีกนามหนึ่งว่าพญาพังพกาฬ และต่อมาได้สำเร็จวิชาจตุคามศาสตร์ และทรงบำเพ็ญบุญเพื่อสร้างบารมีอธิษฐานจิต เพื่อบรรเทาทุกข์แก่มนุษย์ทั้งปวง ปัจจุบันจตุคามรามเทพ หรือจันทรภานุ คือเทวดารักษาเมือง หรือเทพประจำหลักเมือง หรือเจ้าพ่อหลักเมืองนครศรีธรรมราช สถิตอยู่ณบนบานประตูทางขึ้นพระบรมธาตุในปีพ.ศ. 2530 เมื่อมีการตั้งดวงเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นใหม่ จึงมีการอัญเชิญจตุคามรามเทพไปสถิตณที่นั้นเป็นต้นมา และในปีพ.ศ. 2530 นี่เอง จึงเป็นที่มาการจัดสร้างรูปเคารพขององค์จตุคามรามเทพเป็นครั้งแรก ในรูปแบบพระผงสุริยันจันทรา ดวงตาพญาราหู มีแวดล้อมด้วยพระราหู8ตน ตรงกลางมีรูปของเทวรูปประทับนั่งสองเศียรสี่กร ทรงเครื่องอาวุธ และผู้สร้างในสมัยนั้นก็ให้ความหมายไว้ว่า คือรูปจำลองสมมุติของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เป็นตัวแทนขององค์จตุคามรามเทพ กษัตริย์แห่งกรุงศรีวิชัย โดยมีมือปราบจอมขมังเวท ขุนพันธรักษ์ราชเดช อดีตนายตำรวจมือปราบ เป็นผู้ร่วมการจัดสร้างวัตถุมงคล